มีฟิลเตอร์ไหม
นั่งงานสายเดียวด้วย
เอ้าได้ไหม
ฮัลโหลค่ะ
จ้าเอ๋ <laughs> เนตตี้
ไปหาน้องเหรอ
ใช่พี่มาเติมน้ำมันพี่ตั้งใจมาเติมน้ำมันที่ ที่ปั๊มน้องแล้วพี่ก็เติมใจใส่บัญชีมา support น้องหนึ่งแสนบาทนี่เอาของขวัญมาให้ แต่พี่ก็แบบว่าพี่ก็บอกพี่ก็บอกว่าฝากขอบคุณเนตตี้ด้วยนะแล้วทีเนี้ยน้องก็บอกว่าโทรหาพี่เนตตี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าฝากขอบคุณเนตตี้ที่แบบเป็นสะพานบุญให้พี่ดิวเห็น เด็กคนหนึ่งที่เขาแบบมีความ ความแบบเสาหลักของบ้านอ่ะเนตตี้ก็ตามข่าวเลยก็ขอบคุณข่าวสดมากๆเลยที่แบบว่า คือแบบเป็นช่องทางแห่งแสงสว่างให้ให้พี่ดิวอ่ะคน
ตอนแรกหนูจะวิ่งหนีพี่เขาแล้วหนูรู้เห็นจ้ะ
จริงเหรอ <laughs> อ่ะอยากบอกอะไรกับพี่เนตตี้วันนี้
รักพี่เน็ต
อ่าพี่เนตตี้
เขาเขาเหมือนคนในครอบครัวแล้ว
เออ
อย่าร้องไห้ได้ไหมอย่าร้องไห้ได้ไหม
เนตตี้ <laughs> เนตตี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ ซอยสืบนครบาลค่ะ
อ่าติดตามติดตามแล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณที่แบบว่ามาช่วยน้อง support น้องทุกอย่างเพราะว่าเนตตี้ก็เป็นตัวคนต้นเรื่องเลยนะครับที่เป็นสะพานให้กับพี่ดิวแล้วก็ทุกๆคนที่ได้เห็นน้องในวันนี้นะครับ
นะขอบคุณนะคะ
ยินดี
ขอบคุณพี่เดียวแทนน้องด้วยนะ
ครับขอให้เนตตี้เจริญเจริญแล้วก็ข่าวสดขอให้ปังปังเฮงเฮงตลอดปีตลอดไปขอให้งานบูมบูมครับเนตตี้
ขอบคุณค่ะพี่
อ่าอันนี้พี่เนตตี้ข่าวสดนะครับทุกคนพี่ดิวก็ โทรให้กำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณกันและกัน นะครับขอบคุณครับน้องปายขอบคุณพี่เนตตี้แล้ว
เนี่ยสิ
<laughs>
แล้วเนี่ยก็เจอเขาแล้ว
เดี๋ยวเราได้เจอกัน ครับขอบคุณครับ พี่เนตตี้เขาน่ารัก ตอนนี้นะครับพี่ดิวก็จะ เอารถไปเติมน้ำมันปั๊มน้องปายนะครับทุกคน เรามาดูกันว่าวันนี้พี่ดิวเจอน้องปายแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็เสี่ยงมานะเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องอ่ะ ไม่รู้เลยว่าน้องจะแบบมาเข้างาน หรือทำงานหรือเปล่าเราต้องมาดูกันเพราะว่าพี่ดิวอ่ะจะเชื่อในเรื่องบุญ บุญพาวาสนาส่งถ้าได้เจอน้องก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ ก็อยากเอาสิ่งสิ่งนี้มอบให้เพื่อให้เป็นกำลังใจให้น้องนะครับได้มีแรงต่อสู้ต่อไปนะครับใครที่เป็นเสาหลักของบ้านเหมือนน้องปายนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับพี่ดิวขอให้สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ดิวอยู่โซน โซนแถวปั๊มบ้านน้องปายแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า น้องปายจะเข้างานแล้วหรือยังนะครับ ทุกคนเจอกันครับ